ร่วมจัดไปโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ Sport Mafia ค่ะ ตอนนี้เราขอพาคุณผู้ชมไปพบกับสโมสรที่เป็นแบบอย่างที่หลายหลายคนยกย่องว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่สโมสร แต่เป็นครอบครัวที่ใหญ่ทั้งผู้บริหารแล้วก็ผู้เล่นแล้วก็แฟนบอลมีความรักใคร่เหนียวแน่นราวกับครอบครัว และน่าภูมิใจที่สุดก็คือครอบครัวนี้คือสโมสรฟุตบอลของประเทศไทย นั่นก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดหรือ บี จี พี ยู ที่มาพร้อมกับเหล่านางงามสวยที่สุดในสนาม นั่นก็คือ Rabbit Girl ค่ะ
สโมสรฟุตบอลที่มีสีสันที่สุดในวงการฟุตบอลไทย บี จี ปทุมยูไนเต็ดหรือ บี จี พี ยู บี จี พี ยู ที่ได้จัดงานเปิดตัวพร้อมทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อย่างสุดอลังการ ที่ได้ประกาศชัดเจนว่าเป้าหมายมีอย่างเดียวคือการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกให้ได้ภายในปีเดียว ซึ่งทาง บี จี พี ยู ได้ประเดิมด้วยการเปิดตัว Rabbit Girls สาวมั่นสไตล์ Sport Girl ประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า ทั้ง สิบ คน ซึ่งแบ่งเป็น สี่ Rabbit Girls รุ่นพี่และ หก Rabbit Girls หน้าใหม่ ที่ได้เก็บตัวราวกับการประกวดนางงามระดับประเทศ และช่วงพีคสุดของงานคือการเปิดตัวบรรดากำลังพลที่จะลงศึกทวงบัลลังก์ในปีนี้ รวมดาวเพียบแต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะยังมีอีกสองนักเตะทีมชาติทั้งตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์กองกลางทีมชาติค่าตัว สี่สิบ ล้านบาทและบอยฉัตรชัยบุตรพรหมหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดของไทยที่ณเวลานั้นไปแข่งในนามทีมชาติในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า แต่ก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้เพราะล่าสุด บี จี พี ยู ได้คว้าตัวโรมูโล คาบราลกองหน้าชาวบราซิเลียนจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่จบฤดูกาลด้วยผลงาน สิบ ประตู และก็คว้าตัวตีบุญยเกียรติวงศาจำผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบห้า ปีมาเสริมทัพแนวรับอีก Sport Mafia ฟันธงปีหน้า บี จี ปทุมยูไนเต็ดกลับมาแน่นอน